ขณะนี้เป็นเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกา ผมก็ได้เจอน้องแมวตัวหนึ่งอยู่ในห้องผม และหลังจากนี้ ผมต้องใช้ชีวิตไปกับเขา หนึ่งวัน
เจ็ดโมงครึ่ง วันนี้จะเป็นคลิปที่เรียกได้ว่าเรียวสุดๆ ผมตื่นขึ้นมา แล้วก็พบว่ามีแมวอยู่ในห้องนะครับ Sensei Diary วันนี้ก็เลยเป็นหัวข้ออยู่กับแมวหนึ่งวันในห้อง แล้วแมวอยู่ไหนอะผมไม่ได้พูดเล่นนะมันมีแมวอยู่ในห้องจริงๆ ผมตื่นมาแล้วผมก็เจอแมว แล้วผมก็ต้องให้อาหารมัน เพราะนี่คือเวลาอาหารเช้า อ้าว แมวหาย อ๋อแมวนอน แมวนอนอยู่ในนี้ เตรียมข้าวให้ก่อนแล้วกัน หนึ่งวันต้องทำอะไรบ้าง การมีแมว ก็เจ้าตัวที่อยู่กับผมนะครับ ชื่อ ชื่อสตีฟนะ ก็คือผมก็เห็นเขาตั้งแต่เขายังเด็กแหละ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้เล่นกัน ดูเขาไม่ค่อยเล่นกับคนเท่าไหร่ แต่พออยู่ด้วยกันก็ไม่รู้จะเป็นยังไง โอเค คู่มือการเลี้ยงจากพี่ชายก็คือสตีฟเนี่ยเป็นแมวของพี่ชายผมนะครับ สตีฟเนี่ยเป็นแมวที่ขี้เบื่อ เพราะฉะนั้นจะต้องผสมอาหารให้ มีส่วนผสมนิดนึง นี่ก็จะมีข้าวประมาณนี้ของสตีฟ แล้วก็จะมีตับเป็ดนะครับ ตับเป็ด อกไก่ เขากำลังสนใจกล้องอยู่
สาเหตุที่ต้องมีสูตรอาหารพิเศษเนี่ยก็เพราะว่าสตีฟเนี่ยเป็นแมวที่ค่อนข้างขี้เบื่อมากเลย ก็เลยจะต้องเปลี่ยนสูตรอาหารทุกวันนั่นออกมากล้องด้วย นั่นแหละครับ ก็จริงๆจะมีหลายสูตรนะ แต่พี่ชายสอนมาสูตรเดียวเท่านั้นแหละ
โอเค หน้าตาอาหารของ สตีฟก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเอาน้ำไปเปลี่ยนให้ก่อน ไม่กินเหรอ ทักทายผู้ชมทุกคน ทักทายดู ถ้างั้นต้องเจอท่าไม่ตาย ท่าไม่ตาย เงี้ยว ไม่สนใจ ไม่สนใจ อ่ะ ยอมละ เรียบร้อย เรียบร้อย โอเค ก็นอกจากทุกคนจะได้เห็นหนึ่งวันของผมกับแมวแล้ว ทุกคนก็จะได้เห็นหนึ่งวันของผมกับ ผมเองด้วย ผมก็จะใช้ชีวิตให้ทุกคนได้ดูว่าวันนี้ผมทำอะไรบ้าง เพียงแต่ว่าวันนี้พิเศษก็คือมีน้องแมวอยู่ด้วยหนึ่งตัว ก็รอดูกันแล้วกัน ยังไม่ใช่เวลาทำงาน ไม่ใช่เวลาทำอะไรทั้งนั้น ไม่คือเวลานอน เจ็ดโมง ปกติผมตื่นนู่นเก้าโมง ก็เดี๋ยวเจอกัน ตอนตื่นอีกแล้ว ได้เวลาตื่นแล้ว ตีฟไม่ปลุกด้วยนะ มานอนเฝ้า เดี๋ยวผมก็จะ อันนี้มื้อเช้าแมวใช่ไหม ก็ถึงเวลามื้อเช้าของคนด้วยละ เดี๋ยวผมจะไปหามื้อเช้ากินบ้าง มื้อเช้า หันหน้าหน่อย อีกตัว มันไม่ดิ้นแล้วอ่ะ ไปใต้โซฟาแล้ว น้องคนนี้ชื่อเทเลอร์นะครับ เป็นแมวอีกตัวหนึ่ง ที่มาฝากไว้เหมือนกัน มีไก่ต้มน้ำปลา กับข้าว ง่ายๆ เทเลอร์ก็อยู่กับแม่ สตีฟก็อยู่กับผม กินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นไป หาสตีฟ ดูสิว่าสตีฟจะอยู่ไหน สตีฟอยู่ที่เดิมเลยเหรอ ร้อนไหมครับ เริ่มร้อนแล้วเนาะ เปิดแอร์ไหมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสิบโมงกว่า เดี๋ยวผมก็จะไปล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็นั่งทำงานก็เดี๋ยวมานะครับ มาใกล้ด้วย อุ้ยเอาตัวมาถู อ่า อ่าเธอจะแย่งที่นั่งฉันไม่ได้นะเปิดแอร์ให้ เจ็บไหม ตอนนี้ก็พร้อมที่จะทำงานแล้ว หาวง่วง สิบโมงยังไม่ใช่เวลาเปิดแอร์นะแตวชื่อเล่นมันชื่อแตวนะครับ ปกติผมจะเปิดแอร์แค่ตอนบ่าย แล้วก็ตอนที่มันร้อนจริงๆ ตอนนี้มันร้อนจริงๆด้วยแหละ แล้วน้องแมวก็มาอยู่ก็เพื่อสวัสดิการของแมว โอเค Google เปิด air conditioner
รับทราบกำลังเปิดแอร์คอนดิชั่นเนอร์
งงงงงงแอร์เปิดได้ไงงง โอเค Google เปิดไฟอ่านหนังสือ อ่าเป็นวันที่ผมลงคลิปเนี่ย
โอเคกำลัง
ทุกคนก็น่าจะได้ดูกันไปแล้วแหละเหมาโรงหนังเล่นเกม ก็ใครยังไม่ดูก็ไปย้อนดูได้นะครับ ผมก็ให้ดูนี่นี่อารยธรรมการตัดต่อทั้งหลายอย่าลืมไปดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวก็เตรียมลงคลิปแล้วก็ทำหน้าปกไว้เรียบร้อยแล้ว
ก็หลายคนชอบถามว่าผมทำงานอะไรก็นั่นแหละครับ ผมก็ตัดต่อคลิปเป็นงานหลัก แล้วก็ YouTube เป็นงานรอง แล้วระหว่างที่ทำงานก็ มีน้องแมวนอนอยู่ด้วย ก็รู้สึกอุ่นใจดีนะ
ก็ผมก็ทำงานเสร็จไปชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวก็จะมีงานอีกนิดหน่อยนะครับ ผมจะทำงานช่วง สิบโมงถึงประมาณ ห้าโมง แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะมีงานน้อยหน่อยเพราะว่าเป็นวันศุกร์ เพราะว่าจะเป็นวันที่ลงคลิปด้วยอะไรด้วย ก็จะแบบเคลียร์ทุกอย่างให้ให้โล่ง ส่วนเจ้าแมวก็นอนไปแล้ว แล้วก็จะมีตัด TikTok ด้วย ผมใช้ iPad ในการตัด TikTok นะ ถามว่าทำไมต้องใช้ iPad ตัด TikTok ทั้งๆที่ถ้าใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็จะถนัดมือกว่าใช่ไหมก็เอาง่ายๆคือผมซื้อมาแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำประโยชน์กับ iPad ยังไง แต่มันก็มีหลายโปรแกรมมากเลยนะที่แบบว่าผมยังไม่ได้ลองใน iPad อะแล้วก็เห็นน้องสาวก็บอกว่าเออมันมีโปรแกรมที่ใช้ดี ถ้าหลายคนสนใจนะว่าเออใช้มือถือหรือใช้ iPad ตัดคลิปเนี่ยโปรแกรมไหนดีผมก็อยากจะลองรีวิวทุกโปรแกรมให้ทุกคนได้ดูนะครับถ้ามีโอกาสนะ อย่างตอนนี้เนี่ยผมใช้โปรแกรม Premiere Rush ก็มันอยู่ในแพ็กเกจที่ผมสมัครรายเดือนก็ลองโหลดมาใช้ดูก็ใช้ไม่ยาก ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบแนะนำก็ก็คอมเมนต์บอกได้เผื่อว่าผมจะลองทำดู
โอเคงานเสร็จแล้วเรียบร้อย เจ้าแตวตื่นแล้ว
ตื่นแล้วเหรอครับ ผมทำงานดีไหมครับ ไม่ตอบแปรงขนแมว โอ้ยนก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  หลายบ้านน่าจะเป็นประมาณนี้แบบว่าที่บ้านแบบไม่ให้เลี้ยงสัตว์หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วพอแบบว่าที่บ้านมีสัตว์เลี้ยงหรืออะไรเงี้ย คนที่ติดจะเป็นผู้ใหญ่ที่เขาไม่ให้เราเลี้ยงก่อนหน้านี้ก็คือแม่หรือพ่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมวันนี้แม่เป็นแบบนั้น แม่ติดแมว แปลกเนาะ ตอนที่เราไปห้องสตีฟเนี่ย เราก็รู้สึกเกรงใจสตีฟไม่กล้ารบกวนมันเยอะ แต่ตอนนี้มันมาห้องเราแท้ๆ แต่เราก็รู้สึกเกรงใจมันอยู่ดี เล็บ เออ เออ เล็บ เฮ้ยวอลเปเปอร์สายมู
ฮ่า
ใช้แล้วดีไหม
ยังไม่รู้เลย
รีวิวหน่อย
แต่ก็ได้เงินนะเพราะทำงาน
ไม่ใช่เพราะวอลเปเปอร์หรอ หลังกินข้าวเสร็จแล้วก็เป็นการทำงานช่วงบ่าย มันก็จะต่อเนื่องกับช่วงเช้าแหละ แต่วันนี้มันก็ชิลนิดนึงเพราะว่างานเสร็จหมดแล้ว ด้วยความที่ว่าเปิดแอร์ในห้อง มันก็ยังจะมีคนมาเกาะอาศัยขอความเย็นด้วยเสมอ
ก็ช่วงบ่ายถ้าเกิดว่าไม่มีงานแล้วจริงๆก็จะเป็นเวลาพักผ่อนเล่นเกมอะไรอย่างนี้ หรือถ้ามีก็อาจจะเป็นงานเบาๆ หรืออย่างทำปกคลิปอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ชิวๆไป
หลับทั้งคนทั้งแมว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดิ้น
มันตกใจมันกลัวมันกลัว เป็นครั้งแรกของแต๋วที่รู้จักกับคำว่า บันได
กลัวเสียงบันได กลัวเสียงบันได
ตอนมันกลัวมันน่ารักอะ
กล้าลงเปล่า
ลงบันไดเป็นเปล่า
เฮ้ยลงบันไดแล้ว ลงให้มันดูดิ
ลงมาเร็ว
สาธิตให้แมวดู
นี่เวลาลงอะถ้าลงอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ ลงอย่างนี้พี่เนี่ยลงลงมารอข้างล่าง หรือไม่ใช่ร้องไม่เอาเอา
เอาขึ้น
กว่าจะถึง
มีมันปูกับแซลมอนเอาอะไร ที่นี่
ฮะ
ทำสัญญากับซาตานบอก
ว่า
ครึ่งครึ่งครึ่ง
ครึ่งไหน
ครึ่งบนนี่แนวครึ่งบนนี่แนวครึ่งล่าง
เออฉลาด อืม
ล็อกเรียบร้อย
อืมฝั่งนี้นี่หว่า ฝั่งนี้จะเยอะกว่าฝั่งนี้
เป็นเพราะตอนนั้นมีไหลด้วยปะ
ส่งน่าจะใช่
ไม่มีอะไรอ่ะ
มันมีไหล
ถ้ามีอะไรอ่ะก็พูดมาสิ
ไม่ถึงมันมีไหลในหู
ก็พูดมาสิไม่เอา
มันมีขี้หูไง
เคิมเคิมเสียวๆนั่นแหละ
โอ้ยุงเยอะ สตีฟต้องกลับบ้านแล้ว สตีฟต้องกลับบ้านแล้ว เทเลอร์ ไม่สนใจพี่เลย
แต่คืนนี้ก็งอแงทั้งคืนเชื่อดิ
สตีฟกลับแล้ว
สตีฟอะถึงก็เรียกร้องสนใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเล็กไม่อยู่เดี๋ยวมันก็ลองหา
เอาไอตัวนั้นจะกลับแทนแล้ว
เออ
จะเข้ากระเป๋า
เฮ้ย
พี่น้องลำลากัน
สตีฟ
ทำไมไม่สนใจ
อืม
อืมทำไมไม่สนใจนะ
สตีฟ
ไม่สนแล้วบ๊ายบ
อืม
บ๊ายบาย
าย
อืม
ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่ม เจ้าแมวสตีฟนะครับ ก็กลับบ้านไปกับพี่ชายแล้ว ก็ยังเหลือตัวนี้อยู่ วันนี้เขาก็จะมาอยู่กับผมในคืนนี้ ซึ่งเขากำลังสำรวจห้องอยู่ สองวันสองสถานที่ งงปะล่ะ เหมือนไปเที่ยวอ่ะ แบบเปลี่ยนโรงแรมนอนอะไรเงี้ย ชอบไปอยู่มุมเดียวกับสตีฟเลยนะ ทำไมชอบมุดอ่ะ เดี๋ยวต้องอุดตรงนั้นละ นิสัยมันเหมือนเครื่องดูดฝุ่นไฟฟ้า ที่แบบเจอ area ใหม่แล้วต้องสำรวจ ขึ้นเตียงแล้วอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้ แมวเหนื่อย เหนื่อยแล้วเหมือนหมาเลย เอาไปต่อแล้วคานแล้วอ่ะ มันเหนื่อยแล้วมันแลบลิ้นอ่ะ แต่ถ่ายไม่ทันอ่ะ ตอนนี้ก็เวลาสามทุ่ม จริงๆมันคือเวลาเล่นเกมหรือไม่ก็ดูซีรีส์หรือไม่ก็ดูการ์ตูนนะครับ แต่ว่าวันนี้เราก็เลยต้องอยู่กับแมว ดูโกโจคุงนะครับ โกโจ
ご飯食べれてドリンクバーもじゃなくてサキュバスのリズキュンが寝ろよっていろいろ頑張る的な漫画。
อย่านะ อย่านะ เดี๋ยวตกนะ รู้เวลากินข้าว หิวแล้วอะดิ หิวแล้วก็มา เหลือไว้ทำไมน่ะ เหลืออยู่ไม่กี่เม็ด วันนี้ก็น่าจะหมดวันแล้วกับการอยู่กับแมวสองตัวด้วยการที่ตื่นมาแล้วเราก็เจอแมวอยู่ในห้องนะครับ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องเทเลอร์ก็จะกลับบ้านแล้ว ประมาณแบบห้าทุ่มกว่าแล้ว เดี๋ยวก็ได้เวลานอนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปิดไฟนอนแล้วก็ขอราตรีสวัสดิ์ทุกคน ได้เวลานอนแล้ว ปิดไฟนะ เอาเซ็งแล้ว จะขึ้นที่นอนแล้วเรียบร้อย ดูเหมือนว่าเขาจะชอบตรงข้างๆ พี ห้า มากเลย อืม ดิฟด้วย ลื่น พรุ่งนี้เราก็จะตื่นเช้าแล้วก็เจอน้องกัน เพราะว่าเราต้องตื่นมาให้อาหาร เช้าตอนเจ็ดโมงครึ่ง โอเค Google ปิดไฟ
ได้เลย กำลังปิดไฟสามดวง
จะนอนอยู่แล้วมาชวนเล่น อืมอืมเล่นแรงด้วยอ่ะ ดีดดีดดีดจะนอนแล้วดีดเฮ้ยปีนสูงไปจะต่อกันดั้มให้เหรอ อุ้ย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  เหมือนหมาเลย ตอนเช้าๆมาอ้อน เมื่อคืนก็มานอนด้วยกันแถมเลียหน้าด้วยสงสัยหิวมาก ให้อาหารเช้าไปนะครับโอเคตอนนี้ก็เวลาประมาณแปดโมง ให้น้องไปอยู่เล่นกับแม่ข้างล่างนะครับ ส่วนผมก็นอนต่อเพราะว่าเมื่อคืนน้องป่วน <laughs> น้องป่วนตลอดเลยที่แรกมีพวกครีมอะไรอย่างงี้วางอยู่ใช่ไหมปัดทิ้งหมดแล้วน้องก็จะแบบขึ้นมานอนข้างๆมาซุกบ้างมานอนหนุนบ้างอะไรอย่างงี้ก็น่ารักดีนะถือว่าอยู่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะเนี่ยการตื่นมาแล้วเจอแมว
ก็ถึงเวลาที่ต้องส่งเทเลอร์กลับบ้านแล้วนะครับ ก็ น้องก็มารอกลับบ้าน เหมือนจะรู้นะว่าตัวเองจะต้องกลับบ้านแล้วอ่ะ แล้วก็มักจะมีแมวอยู่ประเภทหนึ่งที่เห็นกล่องไม่ได้เลย เห็นปุ๊บก็โดดเข้าไปปั๊บ
บ๊ายบาย
ก็ถึงเวลาต้อง bye bye กันแล้วนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ถ้าเกิดว่าบ้านน้องตัดไฟอีกก็ที่น้องมาอยู่นี่ก็เพราะว่าบ้านน้องตัดไฟนะ
ไว้เจอกันใหม่ตอนบ้านตัดไฟ ตากแอร์
ร้อนร้อนด้วยแหละ
บ๊ายบาย ห้องเงียบเหงาเลยไม่มีกระบะทรายไม่มีจานข้าวไม่มีที่นอน ไม่มีแมว ก็เป็นเวลาสองวันเต็มๆนะทีแรกนึกว่าจะแค่วันเดียวไงทั้งสตีฟแล้วก็เทเลอร์มาอยู่ด้วยกันนะครับก็ตอนนี้อย่างที่ทุกคนเห็นคือห้องโล่งมากๆเลยอะ ไม่มีของที่เขาอยู่มาก่อนหน้านี้ตอนที่ส่งกลับก็แอบใจหายเหมือนกันนะเพราะว่าเขาอยู่กับเรามาตั้งสองวันทั้งสองตัวก็แบบมี character ต่างกันนะแบบว่าสตีฟเนี่ยก็จะมีความแบบความแมวแมวหน่อยอะว่าไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรไม่สนใจใครแต่ว่าก็มีความอ่อนอ้อนมีความน่ารักในแบบของสตีฟทีแรกผมไม่กล้าเล่นกับสตีฟเลยนะตอนที่ผมไปห้องพี่ชายอย่างเงี้ยรู้สึกว่ากลัวสตีฟได้อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยรู้สึกว่าสตีฟเนี่ยก็เป็นแมวที่ที่แมวอ่ะเป็นแมวอ่ะที่มันน่ารักอ่ะส่วนเทเลอร์เนี่ยด้วยความที่เป็นแมวเด็กเนี่ยก็อาจจะแบบมีความขี้เล่นมีความซุกซนกว่าเข้าหาคนอะไรเงี้ยอย่างตอนที่ผมแบบไม่ได้ถ่ายเงี้ยเขาก็มาแบบทำเสียงแบบครืดครืดใส่อะตอนนอนแล้วมามาดมหน้ามาเลียหน้ามานอนข้างๆมันมานอนนวดนอนหนุนเราก็ได้เห็นแบบพฤติกรรมเขาเต็มๆสองวันอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยก็เป็นความรู้สึกที่ดีนะไม่เคยเลี้ยงสัตว์จริงๆจังๆมาก่อนพอได้มีเขามาอยู่ด้วยแล้วมันก็รู้สึกอบอุ่นเป็นอีกอารมณ์นึงเหมือนกันอ้าย นั่นแหละอยากเลี้ยงแมวเลยฝากไปติดตามน้องสองคนได้นะครับพี่ชายผมทำเพจอยู่ก็เพจนี้แล้วก็ Instagram ก็ลองไปดูได้ดูความน่ารักความสดใสของน้องแมวสองตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะออกมาน่ารักหรือเปล่านะเพราะว่าไม่ได้มีแต่แมวมันมีหน้าผมด้วยมันเลยไม่น่ารักก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ได้เล่นเกมแล้ว เหงาเนาะไม่มีแมวแล้วอ่ะดูดิคิดถึงอ่ะเพราะแบบมันไปแป๊บเดียวแล้วคิดถึงเลยอ่ะปกติอะบ้านเราไม่ให้เลี้ยงสัตว์แต่ครั้งนี้ก็เหมือนกับเราก็เหมือนทำให้แม่ได้เห็นว่าเราก็เคลียร์ห้องนะเพื่อแมวตอนแรกรกกว่านี้
ใช่
รกกว่านี้แล้วแบบเคลียร์ในพริบตาเขาจะมีแมวมาแม่น่าจะแบบไว้ใจเรามากขึ้นแล้วถ้าเราขอแม่เลี้ยงแมวแม่จะให้ปะ
จินนี่ว่าให้เพราะแบบดูแม่แบบ happy นะ
เออแม่ชอบนะไปไหมไปขอแม่กันไป
เล่นกับมันอะ
แล้วทำไมต้องใส่เสื้อลายเดียวกันวะ
พี่เนี่ยใส่ตามจินนี่คุณแม่
แม่จ๋า
คุณแม่จ๋า
แม่
ไม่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 
แม่ยังยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ ไม่รู้ไม่
อะไร
ไม่อะไร
ไม่อะไร
ไม่
ไม่อะไร
ก็ไม่ก่อนไง
ไม่
ไม่อะไร
ไม่อะไร
ไม่ต้องขอ
ขออะไรยังไม่ได้ขออะไรเลย
เออ
ไม่เลี้ยง รู้รู้วางแผนกัน ไม่เลี้ยงแมว
โอ้
โอ
ไม่ไม่
้
แม่จ๋า
ไม่
พรุ่งนี้ไปฟาร์มแมวกัน
ไป
ไม่